สวัสดีครับผมปุ๊กนะครับ ช่อง สาม เอ ทัวร์นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็จะจะมานำเสนอนะครับ สินค้า ตัวที่ ช่วยในการลดพาหะ แมลงดูดเลือดนะครับ ก็คือวันในปัจจุบันนี้นะครับ คือโรคลัมปีสกินนี่ระบาดหนักมากใน ในพื้นที่ภาคอีสาน และก็กำลังจะลามไปทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ในการขั้นต้นเนี่ยตัวที่เราจะต้องระวังที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็นพวก แมลงดูดเลือดนะครับ ก็คือยุงหรือไรเห็บนะครับ เห็บนะครับ ก็คือทีนี้เนี่ย ในในวันนี้ ตัวยาที่ในการพ่นคอกหรือ ฆ่าฆ่าพวกปรสิตพวกดูดเลือดเนี่ย จะมีเป็นตัวยาไซเปอร์เมทรินนะครับ ก็คือ ต้องอธิบายก่อนว่าไซเปอร์เมทรินนี่คือชื่อยาสามัญนะครับ ก็คือ บางยี่ห้อมันก็จะมีหลายยี่ห้อในในท้องตลาดนะครับ ก็คือบางยี่ห้อนี่ก็จะมี ตัวยาก็คือไซเปอร์เมทริน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ความเข้มข้นนะครับ ก็คือแต่ทีนี้เนี่ยใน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 ของของกลุ่มของคนทำปศุสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูหรือ อ่าเลี้ยง เลี้ยงอะไรก็ได้ที่เป็นที่เป็นสัตว์ แล้วก็ต้องต้องระวังในเรื่องของพาหะดูดเลือดเนี่ย เอ่อผมแนะนำเป็นตัวไซเปอร์การ์ดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับก็จะเป็นไซเปอร์เมทรินนะครับ มันก็จะบอก อ่า ชื่อยี่ห้อของเขานะครับ ก็คือไซเปอร์การ์ด ยี่สิบห้า อี ซี ยี่สิบห้า อี ซี ก็หมายถึงว่ามันเป็นตัวเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของมันนะครับ ก็ใส่ชื่ออัตเนี่ยตัวสำคัญที่สุดคือบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ คือมีหลายเจ้าว่ายังติดยังติดยี่ห้ออยู่คือไม่เข้าใจว่า ตัวยา เวลายาเนี่ยให้ดูที่ตรงนี้เพราะมันมันเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือเป็นตัวยาสามัญก็คือไซเปอร์เมทริน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งซึ่งตัวนี้นะครับก็คือ อ่าเราสามารถใช้ผสมน้ำเนี่ยฉีดพ่นตัววัวได้เลยนะครับ ก็คือหนึ่งขวดตัวนี้เนี่ยผสมน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ก็คือ เอ้ยไม่ใช่ผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ก็คือขวดนี้มันหนึ่งลิตร หนึ่งพันซีซีก็ผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตรได้ ก็คือหนึ่งเราสามารถพ่นที่ตัววัวนะครับ อ่าพ่นใต้ท้องวัว แล้วก็พ่นตามคอกตามจุดที่อับๆนะครับ มันก็จะลดพวกไข่ของพวกแมลงดูดเลือดที่มันจะก่อให้เกิดในเรื่องของอ่าการมากินการมากินเลือดหรือดูดเลือดวัวเราครับ ซึ่งมันเป็นพาหะนำโรคตัวนี้สามารถพ่นใส่ตัววัวได้นะครับ แต่ห้ามเข้าตานะครับผม ก็ตัวนี้นะครับปกติเนี่ยมันจะเป็นอ่าเราต้องพ่นเนี่ยในช่วงโรคระบาดเนี่ยผมแนะนำให้พ่นสองอาทิตย์หนึ่งครั้งนะครับผม ซึ่งตัวนี้เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ มันไม่จำเป็นไม่ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสว่าวัวเราจะเป็นอันตรายนะครับใส่ตัวไซเปอร์การ์ดนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับวัวทุกช่วงอายุนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ฉีดวัวที่ อายุหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งยังอยู่หนึ่งเดือนต้องฉีดวัวที่อายุประมาณสามเดือนขึ้นไป แต่ว่าก็ใช้ไม่ต้องใช้มาก ไม่ต้องใช้เยอะมากนะครับ ก็ฉีดแบบพ่นให้มันเป็นแบบ พอให้มันโดนตัวเฉยๆนะครับ เพราะว่าภูมิคุ้มกันวัววัวเด็กนี่ยังยังเล็กอยู่ แต่มันก็มันก็ไม่ไม่ได้ส่งผลอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่สัตว์สี่ขานะครับ อ่าเพราะว่ามันจะออกฤทธิ์โดยตรงกับพวกแมลงมากกว่านะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ให้ใช้ตามพื้นคอกและตัววัวก็คือเราสามารถฉีดพ่นได้เลย แต่ห้ามโดนตานะครับ ก็การใช้นะครับ ก็คือผมแนะนำให้ผสม อ่า ให้ให้ผสมเนี่ยขวดนึงเนี่ยมันมันสมมุติว่าหนึ่งลิตรมันผสมน้ำร้อยซีซีเอ้ยน้ำร้อยลิตรเนี่ย อ่าเราก็หารเฉลี่ยออกมาเนี่ยเราก็มาใส่ฟ็อกซี่นะครับ พวกฟ็อกซี่ที่เป็นเราซื้อสำเร็จรูปมาฉีดมามาแล้วก็มามาแบ่งใส่ก็ได้ แล้วก็ค่อยฉีดวัวก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีถังผสมถังพ่นยาที่เป็นขนาดใหญ่มันก็จะดี ครับผมสามารถใช้ได้เลยนะครับ ปลอดภัยกับวัวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วก็วัวท้องก็สามารถใช้ได้นะครับผม ผมขอขอเน้นย้ำอย่างเดียวก็อย่าให้อย่าอย่าให้โดนตาแค่นั้นเองนะครับผมเพราะมันจะมีการระคายเคืองครับ ก็ ขอฝากตัวไซเปอร์การ์ดด้วยนะไซไซเปอร์การ์ดด้วยนะครับ ตัวนี้ถูกเอ่อมีเขาเรียกอะไร มีพวกอย.ชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ก็ ก็คือสามารถใช้ได้เลยตัวนี้หนึ่งลิตร เอ่อใช้น้ำร้อยหนึ่งขวดหนึ่งลิตรใช้น้ำหนึ่งร้อยลิตรอ่าราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับก็มีอะไรมี ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาทางใต้คอมเมนต์หรือแอดไลน์ของผมนะครับ ก็คือ ตามเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ใส่เบอร์โทรลงไปในใต้คลิปนะครับข้อใต้ใต้ใต้คลิปนะครับ รายละเอียดอะไรก็คือสนใจเราส่งให้ก็คือห้าร้อยเฮ้ยหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณครับที่ติดตามช่อง สาม เอ ทัวร์นะครับ ก็ มีอะไรที่เราจะอัปเดตในเรื่องของโรคลัมปีสกินนะครับ เราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ